สไตล์หาซื้อไม่ได้นะคะ มันไม่ได้ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่เราต้องสร้างมันขึ้นมา ส่วนใหญ่คนที่มีสไตล์ไอคอนส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์แมคควีน เป็นเทียรี่มูแก ส่วนใหญ่มาจากความผิดพลาดทั้งนั้น กว่าจะมามี กว่าจะมามีและถูกต้องมามีสไตล์เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกอุอย่างปัจจุบัน แต่ละคนต้องผิดพลาดผ่านการผิดพลาดมาทั้งนั้น ต้องลองต้องลองลองผิดลองถูก จนมาเจอพี่ไก่ก็เคยเป็นค่ะ แต่ก่อนก็บูติกเขาเรียกว่าบูติก แล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยเรามาค้นพบสิ่งที่เราสิ่งที่เราเหมาะกับเราที่สุดคือเอ่อเป็นสไตล์ซึ่ง ต้องไม่เหมือนใครอะค่ะ แล้ว เรียบๆเท่ๆ อย่างบางคนใส่ ผิวสองสีอาจจะชอบใส่สีเทา สีกลางๆ ไม่ควรอ่ะ คุณควรจะหนักไปหรือไม่ก็จะเบาไปเลย เป็นสีร้อนหรือไม่ก็เป็นสีเย็นไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะค่ะ
เนาะ คุณคุณากฤษประชินภาน้องปั๊ม
อ๋อ
นักศึกษาเหมือนกัน
น่าจะหาสไตล์มั้งคนนี้ หาสไตล์หาการแต่งกายที่เหมาะกับตัวเอง
เกาหลีได้ไหมคะแนวเกาหลี
<laughs>
รู้สึกอยู่ตลอดว่าจริงๆตัวเองก็ยังมีข้อด้อยเต็มไปหมดนะฮะ <chuckles> แล้วก็ ลึกๆแล้วก็อยากจะ ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็น ไม่ใช่คนเดิมที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องสไตล์การแต่งตัวบุคลิกภาพ
อือฮึ
การพูดหรือการเข้าสังคมเรารู้ว่าเรา ส่วนตัวนะครับรู้ว่ายัง ไม่ ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับธุระหรืออะไรเงี้ยคนก็จะชอบแบบ
อืม
ทักว่าแต่งตัวไม่เหมาะกับงานทั้งๆที่บางทีเราก็รู้สึกว่าเรา
อืม เราโอเค
คิดคิดแล้วก่อนที่จะใส่ไปอะฮะ
เออ
คิดแล้วว่ามันน่าจะดีแต่มันก็ ก็ยังมีเสียงติมา ครับ
พี่ไก่จะบอกอะไรให้ว่าเสื้อคอปะ หรือเสื้อคอกว้างแบบเนี้ย
ครับ
บางที ไม่โอเคอ่ะพี่ไก่ว่าไม่โอเคกับกับแบบ
ครับ
บางทีเสื้อท่อนบนกับกางเกงของน้องบัมเนี่ยพี่ไก่ว่ามันไม่แมทช์กัน
ครับ ครับ
เออมันมันหลายอย่างการเลือกสีสันแล้วก็เสื้อลายขวางน่ะจะไม่ควรใส่เพราะเราจะเป็นคนตัวอ้วนทันที
ครับ
จำไว้เลยนะคะเสื้อลายขวางอย่าใส่
ครับ
สำหรับคนที่ท้วมห้ามใส่นะคะ
ครับ
แล้วกางเกงเดี๋ยวคงจะต้อง มารีโนเวทกันใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องทรงผม
อืม
มีสไตล์ไอคอนไหมการแต่งกายเนี่ย ที่เห็นแล้วแบบโอ้นี่ใช่เลยเราอยากจะเป็นแบบเขาบ้างอะไรแบบนี้ฮะ
จริงๆชอบตูนบอดี้สแลม พี่ตูน
อ๋อตูนบอดี้สแลมอันนั้นเขาร็อกมากเลยนะเท่าที่ดู
แต่มันก็ไม่รู้ว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่า ครับ
อ่าบัมพี่ไก่ว่าบัมเหมือนดาราเกาหลีมากกว่า <laughs> บางทีการไปเหมือนเงาของใครเนี่ย
อ๋อ
มันทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
ตูนอาจจะใส่เดฟแล้วสวยเลย คนที่ใส่เดฟได้ต้องขาแบบตูนอ่าแล้วจะบอกว่าจะเอาระเบิดไปวางโรงงานเดฟทั้งประเทศ เพราะว่าเพราะว่า
ทุกคนใส่เดฟกันหมดเลยเนาะ
มันมันไม่ใช่อ่ะคุณ
เหมือนใส่ตามๆกันอ่ะ
มันไม่ใช่คุณลีแบบคุณไก่เพราะว่าคนที่ใส่เดฟได้ต้องขาเล็กเหมือนคุณตูน อ่าขารีบๆเลยอย่างเงี้ย พอคนที่ใช่และอันนี้ตัวเป็นถังและขาลีบมันเหมือนแบบเป็นอะไรสักอย่าง ซึ่งมันไม่ balance นะคะและแล้วเสื้อลายลายขวางที่วิจารณ์ไปวันนั้น คือไม่ควรใส่และผู้ชายใส่คอปาด จะยูนิเซ็กหรือว่าจะเมโทรอะไรงงๆ อันนี้จะต้องต้อง
ดูสับสนสับสน
สับสนจะต้องและสีเขียวกุ้นน้ำเงินสีแดงอะไรวุ่นวายเนี่ยอันนี้จะต้องแก้ใหม่หมดค่ะ อันเนี้ยก็เป็นนับว่าเป็นโจทย์เกาหลีใช่คุณ <laughs> ประมาณนั้น
ค่ะหมายเลขแปดค่ะนี้ค่ะ
อ่าฮะคุณจี๊ดคุณจี๊ดนี่เป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นแม่บ้านอะไรอ่ะเคยอยากจะเป็นนางแบบ
อืม
อ๋อ
แต่ก็แต่ก็ไปไม่ถึงฝัน เลยตอนนี้เห็นว่า
รุ่น รุ่นเดียวรุ่นเดียวกันกับเข็มรุจิรา
อ๋อเหรอคะ
ค่ะเขา train เดินแบบมา ประมาณรุ่นเดียวกับเข็มรุจิราคนนี้ผ่านการโกนหัว มีปัญหาชีวิตคล้ายๆยุ้ยยุ้ยก็บวชเหมือนกันยุ้ยรจนาเพชรกันหา top model ใช่ไหมคะ
ปัจจุบันเป็นแม่บ้านแล้วก็ ตั้งกลุ่มนางแบบเล็กๆ
เท่าที่ดูรูป น้องเจ๋งมากเลยนะพี่ไก่ใช้คำนี้เนี่ยฮะเจ๋งมากๆ
ขอบคุณค่ะ
เจ๋งมาก พี่ไก่ว่าน้องทำมาหมดแล้วอะทุกอย่าง สไตล์ก็น่าจะทำมาแล้วทุกสไตล์ นะฮะเท่าที่ดูก็ พี่พี่ไก่เห็นน้องพี่ไก่คิดถึงคนคนหนึ่งนะ ยุ้ยรจนาเพชรกันหา สไตล์ไอคอนคนหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็น้องเป็นหนึ่งในนั้นซึ่ง พี่ไก่ปลื้ม ค่อนข้างโอเค นะ
ค่ะ
เอ่อที่มาวันนี้ สาเหตุเพราะอะไร ตรงๆเลยดีกว่า เนาะ
ค่ะ
อืมที่มาวันนี้
ขอขออนุญาตนิดนึงคือจิ๊บเป็นคนที่ค่อนข้างจะแอนตี้ในวงการพอสมควร เคยพยายามจะเข้าไปอะค่ะแล้ว
อืม
พอเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราเห็นอะไรบางอย่าง ทำให้ไม่เข้าไปอีก โอกาสตรงนั้นน่าจะเป็นของเรา แต่เราไม่ใช่เด็กใครอะ
อืม เคยคิดน้อยใจหรืออะไรมั้งไหมว่าวงการนี้ไม่ได้ให้โอกาสอะไรจี๊ดเนี่ย
ตอนเด็กๆนะคะ แต่ตอนนี้กลับอยากให้โอกาสกับเด็กใหม่
อืม
ที่จะ ตัวจิ๊ดเอง ตั้งใจมาเพื่อที่จะก๊อปปี้พี่
ว้าว
เป็นโคลนนิ่ง เป็นครูคนต่อไป
อืม
สอนน้องรุ่นใหม่ว่าคุณมีโอกาส
เรื่องปัญหาด้านการแต่งกายเนี่ยพี่ไก่ว่า มันคงไม่ใช่ปัญหามั้ง วันนี้มาลองของพี่ไก่หรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณเนี้ย
คนนี้ดูดูแล้วมันน่าสนใจตรงที่แบบว่าจริงๆเหมือนเขาผ่านชีวิตอะไรมาเยอะ
อืม
แล้วก็แล้วเขาเป็นคนที่เหมือนสร้างเกาะอะ
ค่ะ
สร้างให้ตัวเองดูดูแล้วแบบเหมือนเข้มแข็งแต่จริงๆผมว่าข้างในเขาอะ เขาเป็นอะไรที่เปราะบางอะ
วันนั้นพี่ไก่เตรียมรับมือเขาเต็มที่เลยนะกับคนคนนี้แต่มาเจอเราเขากลับสั่น <laughs> จริงๆเราเราอ่ะพี่ไก่ถือว่าใหม่นะกับการดำเนินพิธีพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยจะเรียกพิธีกรนะหรือการดำเนินรายการมาเจอเขาซึ่งเขาค่อนข้างเจ๋งอะรุ่น
แต่เราว่ามันน่าสนใจตรงที่แบบว่าถ้าเผื่อว่าเราสามารถปรับบุคลิกให้เขาชัดเจนได้
รุ่นเข็มอะ
ค่ะ
และเขาเอาไอ้ตรงที่เราปรับให้เนี่ยไปเผยแพร่ต่อได้เพราะว่ารู้สึกเขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องจะเทรนเกี่ยวกับเรื่องนางแบบ
อืม เป็นเป็นเป็นเหมือนชิปของโมเดลค่ะเป็นหัวหน้าเลยเป็นหัวหน้า
ใจตรงที่ว่า
นี่ไง
โชว์ก็ได้
ถ้าเผื่อว่าเราทำให้เขาออกมา
นี่ไง
อ่ะพี่ไก่พูดถึงได้เลยค่ะ
มามามาชัดเจนขึ้นแล้วแล้วมันเป็น
นี่ไง ดูสิคะ
มันไปต่อยอดให้กับคนอื่นได้เอง
จริงๆเขาเป็นนางแบบมาก่อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ประมาณนั้นแต่แบบว่าแล้วทำไมถึงไม่ดัง
เขาอยากจะเป็นแต่เขาไม่ได้
อ่าอันนี้คือคำตอบละ
แต่ว่าไม่พีค
ไก่ถามกลับว่าทำไมไม่ดัง
นี่พี่ก็ถ่ายเอง
ทั้งทั้งแต่ค่อนข้างจะเหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนด้วยซ้ำตัวจริงแล้วพอเจอวันนั้นเขาก็บอกว่าเขาเขามาจริงๆเขาบอกเขาอยากมาท้าทายพี่ไก่ดูนะว่าจะเปลี่ยนเขาแบบไหนในเมื่อเขาทำมาหมดแล้ว
แต่ตอนออกมาจากห้องเห็นเขาสั่นๆนะผมตื่นเต้นมากครับพี่ไก่ตื่นเต้นมาก
เออสัน วัน วันบนเวทีคุณครีเอทีฟกับคุณโปรดิวเซอร์อะไรเห็นก็สั่นกะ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 ขึ้นมาเนี่ยน่ะคนเนี้ยแล้ว
เพราะตอนแรกเรานึกว่าเขาจะมาลองของ
อ๋อค่ะ
อืม พี่ไก่คิดถึงภาพเขาถ้าเกิดเป็นชิปพี่ไก่คิดถึง วิกตอเรียเบคแฮม
อ๋อค่ะค่ะแนวนั้น
นะสไตล์คุณนายคุณนายหน่อยใช่ไหมเนาะ get เนาะ ก่อนที่คุณจะใส่เสื้อผ้า บุคลิกคุณมาก่อนเลยการเดินเหินการพูดจา เสื้อตัวเดียวกันเนี่ยคนสองคนใส่ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นคนอีกคนนึงใส่ดูดีแต่อีกคนนึงอาจใส่ไม่ดูดี แต่พอเนี่ยอย่างรายการเนี้ยเสื้อผ้าที่เอามาบางทีเป็นของ อะไรก็แล้วแต่บลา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 เอามาให้พี่ไก่ใส่ปรากฏว่าก็ดูดีนะตัวเองแต่ปรากฏ ใส่เสื้อผ้าที่ใช่พี่ไก่หมายถึงที่เราเอามาเองเอ้ยแบบ costume stylist เห็นแล้วบอกโอ้ใช่ใช่อันนี้ดูดีกว่าทั้งๆที่เสื้อผ้าเขาสวยมากแต่เราใส่ไม่ขึ้น
เก้าชื่อคุณนาลมจดชัยน้องกิ๊ก
น้องอะไรนะ
ใช่ไหมน้องกิ๊ก
กิ๊กกิ๊กหรือกั๊ก
กิ๊กหรือกั๊กเนี่ย พนักงานบริษัทเอกชน
เห็นว่าทำทำที่จำได้แม่นเลยว่าน้องทำที่แองโกลสิงคโปร์
โรงเรียนนานาชาติ
โรงเรียนนานาชาติค่ะใช่ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาษาอะไรดีการศึกษาสูงอยากเข้าวงการ มีมีแต่คนใส่เสื้อลายขวางมาตัวเองรู้เปล่าว่า <laughs> เสื้อลายขวางจะต้องไม่ใส่อ่ะ
ต้องไม่ใส่ครับ
นะเพราะว่าถ้าคนที่ใส่ต้องผอมมากอ่ะ
ใช่ผมอ้วนครับ
อ่านในประวัติเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนานาชาติ
ใช่ครับ
ทำไมถึงอยากเข้าวงการบันเทิง
ทำไมถึงอยากจริงๆมันย้อนไปตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นตั้งแต่เด็กแล้วครับจริงๆผม
ค่ะ
อยากเข้ามานานแล้วแต่จริงๆทีเนี้ย มันเหมือนที่บ้านผมไม่ไม่ค่อยได้ support อะไรทางนี้เท่าไหร่เขาอยากให้ไปด้วยความเป็นครอบครัวข้าราชการเนี่ยครับ
อ๋อ อือฮึ
เขาก็อยากให้ไปตามที่มันเป็นข้าราชการ
ค่ะ
หัวโบราณอย่างเงี้ยครับ ฝังไปทางนั้นมากกว่าแต่ผมชอบเรื่องกล้องเรื่องอะไรเงี้ยครับ
อืม
นะคะดูจากที่เห็น
เห็นนะดูงองแงงไปนิดนึงดูสลดสลดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าดูเหมือนไม่มั่นใจ ค่ะค่ะดูหงอย
ภาษาดีมากน้องคนนี้ภาษาดีมาก
เพราะวันนั้นมารู้สึกใส่กางเกงยีนพับขาอะไรมาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
เป็นเทรนด์อะไรอะไรของเขาก็ไม่รู้ต้องต้องแก้ไขโดยด่วนนะเนาะเป็นเป็นสไตล์
เหมือนกับเขาว่าจริงๆแล้วคือเขาจะต้องหาการแต่งตัวให้เหมาะกับตัวเขาเองโดยที่เขาไม่ได้วิ่งตามแฟชั่นอ่ะแต่ณตอนนี้เหมือนว่าเขาใส่ตามแฟชั่นอยู่ซึ่งบางทีมันไม่เข้ากับเขา
ใช่ใช่ นี่ไงเสื้อลายขวาง
ๆอ๋ออ๋อเป็นอีกคนหนึ่ง
อีกแล้ว คนที่ใส่เสื้อลายขวางได้พี่ไก่ว่าต้องเป็นคนหุ่นโอเคนะคนที่ตัวใหญ่ไม่ควรใส่จะทำให้เขาเรียกภาพมันกว้างขึ้นอันนี้มันทฤษฎีเลยเนี่ยต้องใส่ทางเนี้ยทางทางลงเนี่ยเนี่ยทางลงไปเป็นกระเป๋าจริงๆเอาทางทางลงมาเป็นตัวเสื้อ
ตัวเขาว่าผิวคล้ำด้วยเลยมันเลยดูเลอะๆ
จากวันออดิชั่นมาผู้เข้าร่วมรายการเรา ยี่สิบเอ็ด คนนะคะทีมงาน และไก่ได้คัดเลือกขึ้นมาคนที่น่าสนใจและมีความท้าทาย ต่อการค้นหาสไตล์ในรายการ Body Design ของเรานะคะ